ส่วนคู่เปิดรายการวันนี้ครับ ฝ่ายแดงแมนชั่นศิษย์ป๋าฟาครับ เจอกับทางด้านน้ำเงินก้านเพชรสิงห์คีรีครับเป็นมวยที่น้ำหนักกระทัดรัดทีเดียวกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณเดชชาติสายเพชรครับและโอกาสนี้ขอเชิญคุณประธานปั้นดีจากการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยให้เกียรติมอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจให้กับนักมวยคู่แรกครับเชิญครับ
สำหรับรางวัลพิเศษนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสวัสดิการแผลแตกเข็มละห้าร้อยให้กับนักชกที่เกิดบาดแผล เราในการใช้แม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนอกได้แอนตาซินจ่าย หนึ่งหมื่น บาทครับจระเข้ฟาดหางจ่าย สามหมื่น เบนหน้าห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสด สองพัน ให้แก่นักชกคู่เอกนะครับณพาราเอนเตอร์เทนเมนต์ถนนบางขุนเทียนติดสถานีรถไฟบางบอนทุกคืนพบตลกคาบาเร่กายกรรมเซ็กซี่แดนสาวสวยคืนละห้ารอบสิบหกธันวาพบนักร้องลานาปัญญากตัญญูมีโชว์ไม่มีชาร์จครับเฮียเบิ้มดูแล วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้พบสรินทานิยากรอาภาพรนครสวรรค์วันที่สิบนะครับสิบห้าเดียลัส สุธาพรหมสิบหกเอกชัยศรีวิชัยนักมวยคนใดก็ตามครับขึ้นชกหลังชกชกได้อึดอึดที่สุดประจำสัปดาห์นะครับไม่ว่าแพ้ชนะน้ำมันเครื่องคาสตอนเทอร์โบพลัสพันอึดเพื่อรถกระบะมอบรางวัลทันที ห้าพัน บาทพร้อมทั้งพลาสติกอัดลมรูปกระสอบทรายหนึ่งใบ วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์สุขาภิบาลสามครบสูตรที่สุดท่านต้องการอะไรยังไงที่ไหนแบบไหนเรามีท่านเลือกพร้อมสับสำหรับท่านชายคืนนี้พบกันที่วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์บริหารงานโดยคุณทศพลราชบังษาประวัตินั้นเชิญคุณพัชรีครับ
ค่ะสำหรับมุมแดงแมนชั่นศิษย์ป๋าฟานะคะเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์เลยต้องลดหนึ่งปอนด์ค่ะเป็นนักมวยที่เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะชกมา แปดสิบห้า ครั้งชนะ หกสิบ ครั้งแพ้ สิบ ครั้งเสมอ ห้า ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนก้านเพชรสิงห์คีรีที่เวทีมวยราชดำเนินปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีผู้ฝึกสอนก็คือขวัญเอกเกียรติเพชรน้อยค่ะส่วนมุมน้ำเงินก้านเพชรสิงห์คีรีเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักมาหนึ่งร้อยสามปอนด์เกิดที่จังหวัดชุมพรชกมวยมาทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ครั้งชนะ หกสิบ ครั้งแพ้ สิบห้า ครั้งเสมอ สอง ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกชนะคะแนนแมนชั่นศิษย์ป๋าฟาที่เวทีมวยราชดำเนินปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีนะคะผู้ฝึกสอนคือคุณศรีนครสิงห์คีรีค่ะเชิญคุณหมึกท่าเตียนค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ ก็ เป็นประวัติที่คุณพัชรีคงนุชได้เรียนให้ทราบนะครับ อันนั้นก็เป็นข้อมูลดิบนะฮะ ส่วน การไปสัมภาษณ์โดยทีมงานผู้บรรยาย โดยนกแลประยุทธ์สายคำทีมงานผู้บรรยายนั้นไปสัมภาษณ์นักชก ฝ่ายแดงก็คือแมนชั่นศิษย์ป๋าฟา บอกว่าวันนี้เตรียมตัวมาดีแล้วก็แพ้หนก่อนนั้นผมน่าชนะนะฮะ วันนี้เตรียมมาล้างแค้นเต็มที่ จะเป็นอย่างไรก็ขอให้พี่น้อง ที่ชมอยู่ทางจอเครื่องรับนั้นเอาใจช่วยด้วย ส่วนน้ำเงินนะฮะ ก็คือก้านเพชรสิงห์คีรีนั้น บอกว่าวันนี้ซ้อมมาดีเยี่ยมเลยเคยชนะกันมาแล้วด้วยไม่น่ามีปัญหาวันนี้จะใช้ลูกจุกจิกนะ คือตอดนิดตอดหน่อยเก็บคะแนนไปเรื่อย แล้วก็ผลสุดท้ายก็คือชัยชนะที่รออยู่ในวันนี้แล้วก็จะย้ำแค้นด้วยนะฮะข้อมูลโดยนกแลประยุทธ์สายคำประชาสัมพันธ์ของวิลล่าคาเฟ่คืนนี้ก็พบกับสรินทรานิยากร ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับอาภาพรนครสวรรค์ มวยรุ่น กระทัดรัด นะครับเขาบอกว่าฉบับกระเป๋าฮะ รุ่นเล็กๆชกกันสนุกฮะ แล้วก็ออกอาวุธได้รวดเร็ว ก็หัว เลยเชือก เส้นที่สี่มานิดหน่อยเท่านั้นเองครับ แม่ เตี้ยมาขามข้อเดียวฮะ ร้อยกว่าปอนด์นี่ชกสนุกเหนื่อยง่ายหายเร็วถ้าเป็นพระนี่เขาบอกว่ารุ่นพิมพ์นิยมฮะ นะฮะพระเครื่องนะฮะเขาบอกว่ารุ่นพิมพ์นิยม
มวยคู่เปิดรายการศึกเจ้ามวยไทยครับเป็นภาพช้าของยกนี้นะครับ ขวาของทางฝ่ายแดงครับแมนชั่นโป้งกับไปที่ก้านเพชรใบหน้าเลยนะครับ ผมไม่ได้โม้นะครับผมใส่กางเกงใน Apple Tiger จริงๆยิ่งใส่ยิ่งมั่นใจอันนี้ก็เป็นคำยืนจากคุณสมรักคำสิงห์วีรบุตรเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทยครับ ติดตามชมยกสองต่อครับ
ครับชมยกที่สองครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็ ขอ เชิญในร้อยหลักสูตรพิเศษทุกรุ่นนะฮะ ร่วมสังสรรค์รวมใจในร้อยพิเศษ เป็นหนึ่งเดียวนะครับวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่เวทีใหม่สวนอัมพรครับ เดินเข้าหาแล้วครับทางด้านของ นักชกฝ่ายน้ำเงินครับ นักชกฝ่ายแดงนั้นเป็นมวยฝีมือครับตามประวัติ แล้วก็มีเตะกับหมัดเป็นอาวุธที่ถนัดทีเดียวส่วนน้ำเงินไฟเตอร์ครับเป็นมวยเดินนะครับถอยหลังหกล้มนะครับ นะครับเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับแล้วก็ถอยหลังหกล้มหรือถอยหลังอาจจะลงคลองไปเลยนะครับ เป็นมวยเข่านะครับ แต่ว่าแดงนี่ ถ้าดูตามกระดูกแล้วแปดสิบห้าครั้งครับ น้ำเงินแปดสิบเจ็ดโอ้ยห่างกันไม่เท่าไหร่ครับ กระดูกพอๆกันครับ การฟิตซ้อมเป็นยังไง ต้องดูครับ แล้วก็ น้ำเงินเนี่ยเคยชนะแดงมาแล้วครับ น้ำเงินจะสูงกว่านิดหน่อยครับ หัวจิตหัวใจนี่ เขาบอกว่าเกินร้อยทั้งคู่ครับ แต่จังหวะฝีมือ นะครับหลักเหลี่ยมใครดีกว่ากันเนี่ย ลำหักลำโค่นพอๆกัน นะครับ ฝ่ายแดงนั้นอยู่นครศรีธรรมราชครับ น้ำเงินอยู่ชุมพรนะครับ อ้าว เสือใต้เหมือนกันครับ อยู่ภาคใต้ด้วยกันทั้งคู่ เดินเข้าหาแล้วขยับครับ ฝันศอกฝาด้วยครับ ก้านเพชรครับ แมนชั่นครับ แหมชื่อน่านอนครับแมนชั่น วันนี้นอนหรือเปล่าไม่รู้ ตีเข่าซ้ายเข้าไปแล้วครับก้านเพชร ก้านเพชรนี่ประกบตีเข่าแล้วสูงกว่าเยอะเลย ตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง จดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับ ยังหาเหลี่ยมหาคู่กันอยู่ ยังไม่มีใครเจ็บครับ แหมถ้าเจ็บนี่ตอบโต้แต่ยังไม่เจ็บนี่ก็เลย ยังไม่ เป็นชิ้นเป็นอันครับ อ้าวเข้าไปโดนครับ จังหวะเสียจังหวะไปนิดนึงครับ ทางด้านของแมนชั่น การเพชรเตะซ้ายมาหมดยกครับ
ครับในยกที่สองนั้นก็มาอย่างเรียกว่าลูกนี้ตัดได้สวยทีเดียวครับทางด้านก้านเพชรนะครับถ้าเป็นยกสุดท้ายหรือว่าชิงดำกันนี่จบเลยครับแต่ว่านี่ยังมีโอกาสอยู่ครับเพราะฉะนั้นยังเรียกว่าไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยเหมือนกันครับระหว่างคู่นี้แมนชั่นกับก้านเพชรนะครับ
ครับผู้ชมครับขอเชิญนักกอล์ฟร่วมการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ Big Match Big Benz ที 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 สองพัน เพื่อไปชิงชนะเลิศบิ๊กแชมป์ที่สนามสวิงซิตี้ประเทศจีนครับโชคดีมีสิทธิ์เป็นเจ้าของเบนซ์ อี สองสี่ศูนย์ สมัครกันวันนี้ที่สนามกอล์ฟเนชั่นแนลพาร์คและพินทรากอล์ฟคลับกับ เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ สามารถแข่งขันจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมปีหน้าครับ
ครับท่านผู้ชมครับมาชม ต่อนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ทางด้านของน้ำเงินนั้นหันมาเบียดในแล้วก็เริ่มตีเข่าแล้วครับเพราะว่า ตามประวัติมวยนั้นเป็นมวยเข่าครับ แล้วก็เป็นมวยไฟเตอร์ ส่วนนักชกฝ่ายแดง ก็เคยแพ้น้ำเงินมาแล้วนะครับ เรื่องหัวจิตหัวใจไม่ต้องห่วงแล้วครับแต่ว่าวันนี้ เสียเปรียบในเรื่องส่วนสูงครับ แดงก็คือแมนชั่นครับ ก้านเพชรนั้นตีเข่าทั้งซ้ายทั้งขวาทีเดียวครับ อ้าววางแข้งขวาแล้วก็ต่อยขวาไปด้วยแมนชั่น อ้าว โต้เหมือนกันครับ ก้านเพชรนั้นโต้ครับ มีโต้ด้วยแข้งมีโต้ด้วยเข่า ตีเข่าแล้วครับจับขา ไถนาไม่ได้ ตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย พยายามจะตีเข่าแต่ว่า แมนชั่นไม่เล่นด้วยครับพยายามจะ เหวี่ยงมาแล้ววางแข้งขวาพลาดไปเลยมาเตะขวาผ่านหน้าไปพลาดเชือกเลย ดูท่าทางเอาจริงเอาจังครับวันนี้ วันนี้มาล้างแค้นครับ อ้าวต่อยขวาเตะขวาด้วยครับ มวยครบเครื่องครับทางด้านของน้ำเงินครับก้านเพชร ก็ยังออกอาวุธกันปราบปรายครับยังไม่ถึงใจพระเดชพระคุณเท่าไหร่นัก ยังฉาบฉวยอยู่ครับ ยังไม่ได้น้ำได้เนื้อเท่าไหร่นี่แหละครับเริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับตีเน้นแล้วตีเน้นย้ำ ทางด้านของแมนชั่นก็เก็บอาการอยู่ครับ ไม่สะทกสะท้าน วางซ้ายไปที เดินจี้กันไหมอ้าวต่อยขวา เดินไล่บี้ไปอ้าวคนละทีตีเข่าขวาไปด้วย ตีเข่าซ้าย แมนชั่นตีไปตีจะเอ้าแบบ จะเตะมันพลาดไปหมดครับทำท่าทำทางจะ ใช้จังหวะสองแต่ว่าพลาดไปหมดเงื้อง่าราคาแพงเลยเสียจังหวะไป อ้าววางแข้งขวาต่อยขวาครับ ตีเข่าขวาอีกทีหนึ่ง แลกกันคนละทีครับ พยายามจะตีครับตีเข่าขวาอีกทีหนึ่งอ้าวเหวี่ยงมา เตะซ้ายผ่านไปครับทางด้านของขานเพชรก้านเพชรครับหมดยกครับสนุกแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวชมยกต่อไป
ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ในยกที่สามนี้โอ้โหทางด้านแมนชั่นนะครับหลังจากที่โดนต้นๆแต่ว่าปลายยกออกแข้งเมื่อสักครู่นี้ครับเต็มๆทีเดียวก็เรียกว่าเรียกความนิยมความศรัทธาคืนมาแล้วครับตอนนี้ก็ยังสูสีคู่ขี้กันอยู่ครับ
ชมรมมัคคุเทศก์ญี่ปุ่นขอเชิญสมาชิกชมรมร่วมพบปะสังสรรค์ประจำปีครับวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่โรงแรมโซนทวินทาวเวอร์เวลา สิบแปดนาฬิกาครับคุณยุทธนาอังสุวรรณฝากข่าวมาเชิญนักเรียนจ่าทหารเรือรุ่น สองสิบ และนาวิกโยธินรุ่น สยี่สิบสองเรียงรุ่นและพบปะสังสรรค์หน้าอาคารอเนกประสงค์หาดเตยงามกรมนาวิกโยธินสัตหีบชลบุรีวันนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาเรียกสันติโคมิเศษฝากข่าวมาครับ
ทาง ทุกท่านนะครับก็เรียนย้ำอีกนิดนึงครับว่าวันนี้นะครับนายร้อยจบรหลักสูตรพิเศษทุกรุ่นนะร่วมงานพบปะสังสรรค์ในงานรวมใจในร้อยพิเศษเป็นหนึ่งเดียวครับที่สวนน้ำพรวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาครับแล้วก็ศึกมวยไทยต้านยาบ้าดูฟรี สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคมเวทีมวย ศรีอ้วนครับอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางครับ ดูครับท่านผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้ เริ่มสนุกแล้วครับท่านผู้ชม เตะขวาไปครับ โยนเข่าซ้ายเลยครับโอ้โห ก้านเพชร ว่าวันนี้ มาประเคนเข่าประเคนแข้งครับใส่ทางด้านของแมนชั่นครับ แต่ว่าแมนชั่นนั้นก็ไม่อยู่นิ่งครับ มีโต้ปาปลายชกแบบฉาบฉวย วางแข้งซ้ายอีกแล้วครับท่านผู้ชม อ้าวโยนแข้งซ้ายต่อยขวาไปทีหนึ่ง มา อ้าวดักเหมือนกันครับแมนชั่นกระชากมาเลยกระตุกมาแล้วก็ตีเข่าขวาไป ตีซ้าย สนุกครับท่านผู้ชมครับวันนี้มวยอ้อมน้อยสนุกครับ ถ้าเป็นสินค้าเป็นแม่ค้าเนี่ยก็บอกว่าประเดิมดีครับวันนี้คู่แรกนี่ประเดิมดีเตะซ้ายไปผ่านหน้าไปเลยเดินไล่บี้กับแล้วทีมซ้าย เอ้า ดักเหมือนกันแมนชั่นดักได้แค่ขวาครับ ถึงแม้ว่าตัวจะเตี้ยกว่าครับแต่ว่าลำหักลำโค่นใช้ได้ แล้วก็เตะขวาดักไว้ ดูครับตีซ้ายไปทีแล้ว ก้านเพชรตีซ้ายตีขวาเลย เดินจี้เข้าไป เตะอ้าวเตะตัดล่วงลงไปเลยครับแมนชั่นแหมเกี่ยวนิดเดียวเท่านั้นเองครับล้มลงไปเลย เอาต่อยขวาอีกทีหนึ่ง เตะขวาต่อยขวาแมนชั่น ดูจะได้น้ำได้เนื้อนิดหน่อยครับต่อยซ้ายหันมาเล่นหมัดครับ หันมาโต้ด้วยหมัดแล้วครับแล้วเตะซ้ายดักไว้หลบนิดนึง อ่าเริ่มสนุกแล้วครับท่านผู้ชมครับเริ่มจะจับทางมวยอยู่แล้วครับแมนชั่นต่อยซ้ายต่อยขวา เดินไล่บี้เข้าหาแล้วเตะซ้ายทีหนึ่งต่อยขวาทีหนึ่ง มาได้ผลครับหันมาเล่นหมัดนี่ได้ผลครับ แต่ว่าทางด้านของก้านเพชรนั้นก็ พยายามเตะตัดครับแต่ก็ล้มสองครั้งแล้ว ดีเป็นยกที่สี่นะครับยกสุดท้ายนี่เขาบอกว่าเสียหายหลายแสนเลย ล้มเพล้มเพนี่ไม่ได้ ดูนะครับเบียดในพยายามตีเข่าซ้ายทีหนึ่งแมนชั่น เอาเหวี่ยงล้มลงไปอีก แม่อุ้มแล้วล้มเลยครับทุ่มลงไป แมนชั่นเดี๋ยวจี้ก็หา วางซ้าย เตะซ้ายทีหนึ่งเอ้ามาเอ้ามา จะไม่ยอมหยุดนะครับต้องตีละครั้งถึงสองครั้งเลยเดี๋ยวชมยกต่อไปครับ
ท่านผู้ชมครับในยกที่สี่ที่ผ่านไปนั้นก็ปั่นป่วนพอสมควรแล้วครับแมนชั่นจังหวะออกแข้งได้ดีแต่ว่าแม่ไปไปหลักฐานไม่ค่อยมั่นคงครับโดนเตะโดนเกี่ยวแล้วก็ล้มง่ายเป็นนิดนึงแต่ว่าสถานการณ์ก็ยังแม่ชี้ไม่ออกเหมือนกันครับคุณอดุลเดช
ท่านผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งครับตามคำเรียกร้องเบียร์ช้างเชิญชมมหกรรมคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ปีคอนเสิร์ตเบียร์ช้างเหรียญทองกับวงคาราบาวนะครับเก้าธันวาคมสนามกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสิบธันวาคมสนามทุ่งศรีเมืองสิบเอ็ดธันวาคมศาลากลางจังหวัดขอนแก่นสิบสองธันวาโรงเรียนอำนาจเจริญและสิบสามธันวาวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีครับ
ครับก็ดูยกที่ห้าครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ชมรมชาวอีสานจังหวัดเชียงราย ขอเชิญร่วมงานราตรีศรีอีสานครับ แล้วก็มี วันศุกร์ที่ยี่สิบสองครับที่ เชียงรายครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ ขวางแข้งขวาครับ ทางด้านของแมนชั่นนั้น ดีดแข้งได้ดีครับแต่ว่าทางด้านของ อ้าวอ้าวแม่การเพชรทำให้ แมนชั่นล้มลงครับล้มยกที่ห้าเนี่ยนะล้มบ่อยๆนี่ ก็บอกว่าเสียหายหลายแสนแล้วครับ ลำบากครับ แต่ยังไงก็ตามครับแต่ จะแพ้ชนะหรือไม่อย่างไรนั้นต้องดูครับที่กรรมการเป็นยังไงตีเข่าซ้ายทีตีเข่าซ้าย การเพชรนั้นมุมน้ำเงินนั้น เชียร์กันยกใหญ่ครับ แมนชั่นนั้น วางแข้งซ้ายแข้งขวาได้ดีครับ วางขวาไปทีแล้ว การเพชรพยายามจะโต้เหมือนกัน ตีเข่าขวาอีกทีหนึ่ง เวียงมา วางซ้ายไม่โดนครับเอาแลกคนละที ตีเข่าขวาอีกทีหนึ่งตีเข่าซ้าย ตีซ้ายเข้าไปนี่แม่ บรรดาเซียนหมัดมวยได้เฮกันตึมเลยครับ เวลาน้ำเงินทำนี่ เอาวางซ้ายไปซ้ายอีกทีหนึ่ง วางโดนโต้มาเหมือนกัน แต่ซ้ายไม่โดน เฉียวไปเฉียวมาครับ การเพชรตีเข่าขวา แมนชั่น พยายาม ตีกองเชิดแล้วครับ ช่วงสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาวันนี้เจียวจ้าวเลยครับตั้งแต่ยกแรกนี่ ดูมวยอ้อมน้อยนี่เขาบอกว่าเหมือนกินกล้วยปลิ้งครับพลิกไปพลิกมาครับ อ้าววางแข้งขวาไม่โดน แม่คุณอรุณเดชยิ้มครับ วันนี้มวยชกสนุกครับ ก็ต้องยกให้ทีมงานบอสบ็อกซิ่งสองพันครับ ประกบคู่มวย ให้สนุกครับ ตื่นเต้นเร้าใจตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย ไม่รู้เหมือนกันว่า จะล้างแค้นสำเร็จหรือเปล่าครับแมนชั่น ก้านเพชรนั้นพยายาม จะย้ำแค้นได้หรือเปล่าถีบไปอีก ปีกองเชิดรัวแล้วครับหมดยกสุดท้ายครับ กรรมการก็ ไปรับไปให้คะแนนจากกรรมการข้างเวทีปิยะเหลงสุดใจ แล้วก็กรรมการ ท่านสุดท้ายครับ ครับฝ่ายแดงครับ ทางด้านของแมนชั่นศิษย์ป๋าฟาครับ ก็ล้างแค้นสำเร็จครับ ชนะ ก้านเพชรสิงห์คีรีครับมาชกกันครบห้ายกเดี๋ยวชม คู่ที่สองต่อครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี